สำหรับอุบัติเหตุนี้ผู้ขับขี่ที่กำลังเลี้ยวซ้ายถูกชนโดยผู้ขับขี่ที่ขับตรงมาทางด้านขวาส่วนอุบัติเหตุอีกกรณีหนึ่งที่คล้ายกันคือผู้ขับขี่คนนี้กำลังเลี้ยวขวาและถูกชนโดยรถทางตรงที่วิ่งมาจากทางซ้ายก่อนหน้านี้เราได้ทราบว่าหากยานพาหนะสองคันมาถึงทางแยกในเวลาเดียวกัน รถทางซ้ายจะมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อนเสมอแต่หลักการนี้นำไปใช้ได้เฉพาะกับยานพาหนะที่กำลังไปตรงทั้งสองฝ่ายหากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลี้ยวฝ่ายที่เลี้ยวต้องหยุดให้ฝ่ายที่ขับบนทางตรงไปก่อนทั้งนี้เนื่องจากรถคันที่ขับตรงอยู่บนทางของเขา มีสิทธิในการใช้ทางมากกว่ารถคันที่กำลังจะเลี้ยวเข้ามาร่วมทางด้วยดังนั้นจากอุบัติเหตุทั้งสองกรณีนี้ผู้ขับขี่ที่เลี้ยวถือว่าเป็นฝ่ายผิดเพราะเขาไม่ได้หยุดให้รถคันที่ขับบนทางตรงไปก่อนตามสิทธิ์ในการใช้ทางแต่หากยานพาหนะทั้งสองต้องการจะเลี้ยวเข้าไปในทิศท,ทางเดียวกันกรณีนี้ใครมีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อน สำหรับอุบัติเหตุนี้ยานพาหนะทั้งสองคันวิ่งมาจากเลนตรงกันข้ามกันและกำลังจะเลี้ยวเข้าไปร่วมทางกันแต่เกิดอุบัติเหตุชนกันก่อนส่วนอุบัติเหตุนี้ก็มีลักษณะคล้ายกันแต่ต่างกันตรงที่เกิดขึ้นบนทางสามแยกสำหรับอุบัติเหตุทั้งสองนี้รถคันที่ข้ามฝั่งถนนมามีสิทธิ์ไปก่อนตามข้อยกเว้นของกฎหมายที่ว่า กรณีมีรถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกันให้รถเลี้ยวซ้ายให้ทางแก่รถเลี้ยวขวาก่อนทั้งนี้เนื่องจากยานพาหนะคันที่จะเลี้ยวซ้ายมีโอกาสจังหวะของการเลี้ยวได้มากกว่าดังนั้นจึงควรให้โอกาสแก่รถที่วิ่งมาจากฝั่งตรงกันข้ามไปก่อนเพราะหากให้รถที่จะเลี้ยวขวาหยุดรออยู่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจากการที่หยุดกีดขวางในเส้นทางการจราจร บางครั้งเราทราบสิทธิ์ในการใช้ทางได้อย่างชัดเจนเช่นบนทางแยกที่มีสัญญาณไฟจราจรแต่ผู้ขับขี่บางคนก็ไม่ได้สนใจสิทธิ์ในการใช้ทางของผู้อื่นหรือไม่เคารพสิทธิ์ของผู้อื่นอุบัติเหตุส่วนมากเกิดขึ้นบนทางแยกและมักจะเกิดขึ้นภายใน2-3วินาทีก่อนที่สัญญาณไฟจราจรจะเปลี่ยนสี